ตอนนี้ผม <laughs> เขียนไฟล์ใหม่แล้วครับ ขนาดเป๊ะ ความลึกเป๊ะ ลึกห้ามิล อันนั้นลึกยังไม่ถึงมิลเลย แต่ผมก็กลัวเหมือนกันที่แรกผมใส่ไปปุ๊บ แม่งลืมเขียนขนาดต้องมาหยุดเครื่องเริ่มใหม่ แต่ผมไม่ได้ล้างถาดนะ มันเหมือน พิมพ์หลายครั้งแล้วมันไม่ได้ล้างถาดกลัวมันจะไม่ขึ้นเหมือนกันนะ โอเคลองมาลุ้นกัน แต่ตอนเตี้ยๆเร็วอยู่นะ โอเคครับ ถ้าเกิดไม่ติดก็มาล้างถาดกัน เริ่มกันใหม่ โอเคครับ วันนี้ได้หินครับ เดี๋ยว มาดูงานกันสนใจก็ติดต่อมานะครับ ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี ครูโน๊ตลพบุรี รับสอนรับงานศิลปะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด ห้า สี่ เก้า สาม ห้า โน้ต ยุทธภูมิแม่งเหล็กครับ <laughs> ไงเข้าไปดูงานหรือเล่นเกมครูโน๊ตลพบุรีได้ทางอินเทอร์เน็ตทุกช่องทางนะครับ <laughs> ชอบงานไหนชอบเรียนพิเศษ ชอบเล่นเกมก็เข้าไปดูนะครับ <laughs> เป็นเพี้ยนครับ นี่ครับ ตอนนี้เครื่องเรซิน ทำงาน <laughs> มาหลายวันแล้วเดี๋ยวต้องไปใช้เครื่องเส้นบ้างเนี่ย เครื่องเส้นนี่ไงร้องไห้กันเนี่ย เครื่องเส้นเนี่ย เครื่องเส้นไว้ทำโครง เครื่องเรซินไว้ทำรายละเอียด โอเคครับ ขอหยุดแล้ว โอ้โหถ้าเกิดเป็นตายางนี่ก็มาคุยกันได้ครับ ตายาง ละเอียดยิบเลยครับ มาระดับไมครอนน่ะ ระดับแบบ เข้าเส้นเลือดอ่ะ ถ้าเกิดเล็กมากก็เข้าเส้นเลือดอะไมครอนนะ อันนี้ผมเอาแค่เล็กแค่ทำงานปั้นนะ โอเคครับ นี่มาดูงานไงครับ อันนี้เล็กระดับไมครอนนะ <laughs> งาน อยู่สวนอาหารเก้าเหรียญ ข้าวหอมลพบุรีประเทศไทยครับ หยุดแล้ว